การใช้ชีวิตก็คือจะมีทั้งคนที่เข้าใจเราแล้วก็ไม่เข้าใจเราค่ะ
คนตาบอดสามารถทำอะไรได้หลากหลาย เพียงแต่ขาดโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนในบางครั้งเท่านั้นเองครับ สวัสดีครับ ชื่อสันหวัฒน์คงชาย ชื่อเล่นชื่อพิวครับ ปีนี้อายุ 28 ปีครับผม หน้าที่หลักๆที่ทำก็คือ เป็นเจ้าหน้าที่เทคโนโลยีสารสนเทศครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวอลิสายมรัตน์ชื่อเล่นชื่อบิวค่ะ
ตามพรบก็จะบอกว่าผู้ที่มีความพิการทางการเห็นนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือ 1 เลยคือคนตาบอด 2 ก็คือสายตาเลือนลาง อย่างผมนี่ก็ยังเป็นสายตาเลือนลาง คือยังพอมองเห็นบ้าง
ก็อย่างโรงเรียนที่หนูไปเรียนร่วมคือจะมีปัญหาก็แค่เรื่องสื่อที่ยังไม่เข้าถึงหรือแบบมีสื่อไม่เพียงพอสำหรับการเรียนของเราอย่างหนูอะค่ะเรียนศิลป์อังกฤษจีนก็คือต้องมีหนังสือภาษาจีนแต่คือโรงเรียนหนูมันไม่มีหนังสือที่เป็นอักษรเบรลภาษาจีนก็ยากลำบากต่อการเรียนค่ะหนูก็ต้องแบบจดเองหาคนอ่านให้แล้วก็จดเป็นอักษรเบรลเพื่ออ่าน แล้วก็การใช้ชีวิตก็คือจะมีทั้งคนที่เข้าใจเราแล้วก็ไม่เข้าใจเราค่ะคือเราเป็นแบบคนใหม่ในโรงเรียนอะไรเงี้ยแบบเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แบบบางคนที่เขาไม่เคยพบไม่เคยเห็นแบบเนี่ยมีคนมองไม่เห็นด้วยเหรอเขามาเรียนร่วมเขาก็จะมีแบบก็โดนแกล้งบ้างนะคะแล้วก็มีคนที่ช่วยเหลือบ้างครูก็มีทั้งเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจเราอะค่ะ ใช่ค่ะเขาก็จะมีสอนอาชีพให้กับเด็กแล้วก็มีส่งเสริมทางด้านต่างๆเช่นแบบเด็กถนัดดนตรีก็มีแบบให้ไปเรียนดนตรีตอนเย็นหรือว่ามีสอนแล้วก็มีว่ายน้ำมีกีฬาค่ะกีฬาของคนตาบอดมีที่เป็นโกบอลแล้วก็มีกีตาร์ขว้างจักรอะไรเหมือนของคนปกติหลายๆอย่างค่ะว่ายน้ำก็มี คืออย่างกรณีที่ไปบนรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนก็คือจะมียามรักษาความปลอดภัยเขาก็จะพาเดินใช่ไหมคะเขาก็ได้จับข้อศอกแต่ว่าพอมาเป็นเกิดโรคอะค่ะเขาก็จะให้ใช้ไม้เท้าจับแทนก็คือวิธีของเขาคือเขาจะจับปลายไม้เท้าและให้เราจับตรงหัวไม้เท้าซึ่งมันลำบาก สำหรับตัวเรามากเพราะว่าไม้เท้าอะเป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางแล้วก็ใช้เป็นสัมผัสอะค่ะเวลาแบบ พื้นตรงนี้ที่สูงที่ต่ำเราก็จะใช้ไม้เท้าสัมผัส ซึ่งพอมันถูกยกขึ้นเราก็จะแบบไม่มั่นใจในการเดินทาง
ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะความใหม่และความไม่รู้ของไม่ว่าจะทางการแพทย์หรือตัวเราเองที่จะต้องรับกับมัน แต่เชื่อว่าณเวลานี้เรา new normal แล้วเรารู้แล้วว่าเราจะป้องกัน แล้วก็ ทางการแพทย์ก็อาจจะรู้แล้วว่าจะต้องแก้ไขยังไง ซึ่งเราก็น่าจะผ่านมันไปได้ด้วยดีด้วยกัน
อ๋อรู้จักค่ะวง KLEAR หนูไม่ได้ FC แต่ว่าหนูก็ชอบเพลงของพี่เขาเพราะว่าเขาร้องเพลงได้แบบถึงอารมณ์ดีค่ะ
อันนี้เคยเจอพี่แพทมาเลี้ยงอาหารที่โรงเรียนสอนคนตาบอดแต่ตอนนั้นเราไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบไปถ่ายรูปหรือว่าได้พบตัวเป็นๆเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะถ้าได้เจอเขาหรือได้ฟังเสียงของเขาเนี่ยจะยินดีมากเลยครับ เพราะว่า รู้สึกว่าเขาหนึ่งเลยคือเขาเมตตาเขาใส่ใจในตัวองค์กรของเราด้วย แล้วก็จัดคอนเสิร์ตเพื่อ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษาของเรา และการประกอบอาชีพด้วยครับซึ่งในการมองที่คนอื่นมองมาว่าคนตาบอดเนี่ยจะทำอะไรได้ไหมแต่ว่า ถ้าได้เห็น งานที่ทางมูลนิธิทำก็คือส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาและการประกอบอาชีพจริงๆคนตาบอดสามารถทำอะไรได้หลากหลายเพียงแต่ขาดโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนในบางครั้งเท่านั้นเองครับ ก็รู้สึกขอบคุณ ทั้งทางผู้จัดแล้วก็ตัว ของวง KLEAR ด้วย
อยากให้แบบ เพื่อนๆหรือไม่ก็ทุกๆคนที่เขาแบบยังไม่เคยเจอผู้พิการแล้วแบบพบเห็นอะไรเงี้ยให้เขาช่วยเหลือค่ะแล้วก็อย่าไปบูลลี่เขาเลยคือแบบว่าคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าศักยภาพมันก็มีเราก็เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันค่ะ อยากบอกเกี่ยวกับสังคมก็คือ <laughs> อยากให้แบบเปิดกว้างเกี่ยวกับงานนะคะแบบว่าคือทุกๆวันนี้ก็คืองานของผู้พิการมันก็จะถูกข้อจำกัดลงแบบเขาก็จะไม่เปิดกว้างคืออาจจะคิดว่าอาจจะทำอะไรได้ไม่มากแต่คืออยากให้สังคมเปิดใจยอมรับแล้วก็เล็งเห็นถึงความสามารถของผู้พิการมากขึ้น